เรียบร้อยตาย เฮลิคอปเตอร์ร่วง โอ้โหอย่างกับหนังแอคชั่น วันนี้เชอรี่ไม่อยู่เสี่ยคงต้องทำงานคนเดียวอีกแล้วสินะ ว่าแต่วันนี้เสี่ยจะไปทำอะไรดี เสี่ยว่าเสี่ยจะไปขโมยรถเถื่อนมาขายสักหน่อยดีกว่า เสี่ยไม่ได้ขโมยรถนานแล้ว ต้องรีบหาเงินคืนเพราะว่าเชอรี่เนี่ยนะเอาตังเสี่ยไปซื้อบ้าน ทำให้เสี่ยเนี่ยต้องหาเงินมา เขาเรียกว่าทดแทนไงล่ะ แต่ไม่เป็นไรจีบสาวอย่าหวังผลไอ้น้องเสี่ยจะสอน จีบสาวอย่าหวังผลซื้ออะไรให้เขาแล้วก็ซื้อไป หน้าที่ของเราก็คือหาใหม่มาซื้อให้เขาอีกรอบ ถูกต้องไหมวันนี้เสี่ยจะเข้าบริษัทซะหน่อย ไม่ได้เข้าบริษัทนานมากแล้ว ไม่รู้ว่าตอนนี้เลขาของเสี่ยจะเป็นยังไงบ้าง เฮ้ยวันนี้เชอรี่ไม่อยู่เสี่ยว่าเสี่ยจะจีบเลขาซะหน่อย เป็นโอกาสอันดีเลยนะเนี่ย จอดรถไว้ตรงนี้แล้วกัน อย่าให้ใครมาแตะแลมโบเสียแล้วหลังคารถเสียไปโดนอะไรมาวะเนี่ย แป๊บเดียวเป็นรอยละให้ตายสิ ไปเข้าออฟฟิศกันดีกว่าเสียมาแล้วเลขาคนสวย
Boss.
ว่าไงจ๊ะ น้องสาวไปเป็นเด็กเสียไหม
Hello.
วันนี้เชอรี่ไม่อยู่เมียเสียไม่อยู่ไปเป็นเด็กเสียไหมจ๊ะไม่ตอบแบบนี้สงสัยอยากโดนพาดโต๊ะ
Bye.
หมายถึงเงินเดือนอ่ะ ขอกลึบก่อน
She's got thrush?
สักกลึบ พอดีว่าเชอรี่ชอบดื่มตรงนี้ เสียก็อยากจะดื่มบ้าง ดีจริงๆเอาล่ะมาดูกันซิว่าวันนี้จะมีรถที่ไหนให้เสียไปเอาบ้าง รถเถื่อนของเราในวันนี้กดหาข้อมูลเลยอยู่ที่ไหนไม่รู้รู้แต่ว่าเราต้องไปเอาด้วยตัวเอง เหมือนเราจะได้ข้อมูลมาแล้ว เราไปเอารถกันเถอะ
Only problem, his car won't start without its immobilizer.
โอเคดู เหมือนว่าเขาจะส่ง ข้อมูลมาแล้ว
He's having a party. Go over there, find the key on one of his bodyguards, and bring it in.
ดูเหมือนว่าจะมีการจัด ปาร์ตี้อยู่ที่ไหนสักที่เราต้องไป โอเคอีกสองกิโลดูเหมือนจะไม่เอ้ย ขับรถดีๆดิวะ ยิงขู่สักทีสองทีให้มันหลาบจำแล้วเราก็รีบไปกันดีกว่าพอเชอรี่ไม่อยู่เสียก็เหงานะโอ้ย ขอโทษ พอเชอรี่ไม่อยู่เสียก็เหงา ต้องมาหานั่งทำภารกิจคนเดียวเพื่อหาเงินใช้หนี้คืน แต่ไม่เป็นไรเพื่อเชอรี่เสียทำได้ เสียทำได้อยู่แล้ว ว่าแต่ทำไมมันให้เรามาตรงนี้ที่ที่มันลึกลับซับซ้อนอ๋อดูเหมือนจะมีปาร์ตี้สินะ ก็เหมือนอย่างเคยก็แค่เข้าไปขโมยรถแล้วก็ออกมา เพียงแต่ว่ารอบนี้มันดูแบบแปลกๆนะนี่ เหมือนจะมีปาร์ตี้อยู่ข้างในอ่าโอเค รถที่ว่าอยู่ข้างในสินะ อืม ว่าแต่รถมันคือรถคันไหนวะ โอเคดูเหมือนว่าเสียจะแอบเข้าไปได้ เสียควรควักปืนพกเก็บเสียงออกมาไม่ให้ใครรู้ตัว หายแล้วหนึ่งคนมาแบบเนียนๆ อุ้ย แอบก่อน อีกคนหนึ่งล่วงไปไม่มีใครรู้ตัวใจเย็นๆเรายังหารถไม่เจอ เหมือนจะมีคนปาร์ตี้เมาอยู่ริมสระ นี่สินะที่เขาเรียกว่าปาร์ตี้ริมสระ ใจเย็นๆอยู่ตรงนี้ไม่มีใครเห็นเรา ดูเหมือนว่าด้านซ้ายจะมีโจรอยู่หนึ่งคน ลูกน้องไม่มีก็ต้องมาจัดการกันเองอย่างนี้แหละ เฮ้ยมันเห็นเราแล้ว ใจเย็น ใจเย็นๆไม่ต้องรีบ อุ๊ย อย่ามาแหยมอุ๊ยเราได้กุญแจรถแล้ว อ๋อเราตั้งใจมาหากุญแจรถตั้งแต่แรกสินะ อีกคนนึงมันอยู่ไหนโดดลงเลยแล้วกัน อยู่ไหน ทำไมเราไม่เห็นตัวมัน โอเคตายไปซะ อยู่ข้างหลังตึกสินะไม่ใช่ปัญหาเรามาเพื่อเอากุญแจ เราได้กุญแจรถแล้วแล้วรถอยู่ที่ไหนอ๋อโอเค อยู่ด้านหน้านี่เอง คงต้องปีนขึ้นไปใหม่ รีบขึ้นไปดีกว่า อุ้ย มันไล่ยิงเสียแล้ว ดูเหมือนว่ารถน่าจะต้องออกไปตรงนี้หรือเปล่า เสียกำลังหลงทางขอโทษทีไม่ใช่ตรงนี้ แล้วรถอยู่ไหน รถมันอยู่ที่ไหนวะ แป๊บหนึ่งเสียกำลังหลงทาง อ๋อโอเคเสียเจอรถแล้วโอ้ยขอโทษที โอ้ว้าวรถคันนี้ดูสาวน้อยคันนี้สิ มันสุดยอดไปเลย ขอตัวก่อนนะจ๊ะหนุ่มๆเสียไปละ หลังจากนี้เราก็ต้องพยายามอย่าขับชน ค่อยๆขับไป อย่าใจร้อน รถราคาดีต้องห้ามมีรอย แต่เหมือนว่าจะไม่มีใครไล่ตามเสียมานะอุ๊ยข้างหน้ามีโจทย์ชิบหายแล้ว รถเสียโดนยิงเป็นรูเลยหน้าต่างแตกแล้วด้วยโดนไปแล้วเจ็ดร้อยโอ้ย อืมห้าวนักน้ำมึงมีเฮลิคอปเตอร์ขับตามอุ้ย โอ้ยขับรถให้มันดีๆหน่อยได้ไหมเสียโดนไปพันหนึ่งแล้ว เอ๊ะเซ็งเลยเสียค่าซ่อมเลยเห็นไหม โอเคอุ้ยรถรถอุ้ย เสียขอโทษเสียไม่ได้ตั้งใจเฮลิคอปเตอร์คันนี้ มันยังไล่ตามเราอยู่ โอ้ยรอก่อนเลี้ยวซ้าย ต่อไป เอ้ยหลบ อย่ามาขวาง โอเคเสียว่าเสียน่าจะพ้นละไม่น่ามีใครมาดักข้างหน้าเสียละอีกสองอุ้ย โอ้โห มันไล่กัดไม่ปล่อยเลย โอเค ยังพอไหวอยู่อุ้ยมันขับตามไม่ลดละ อุ้ย เสียขอโทษ เฮลิคอปเตอร์มันไปไหนละเหมือนมันจะไม่ตามเราแล้วนะ โดนไปแล้วพันห้า หวังว่าคงไม่โดนถึงหมื่น ตอนนี้ดูเหมือนว่าเราจะสลัดออกไปได้หมดละยกเว้นว่ามันจะมีเครื่องติดตามในรถเสีย อันนั้นแหละยุ่งแน่นอน เดี๋ยวซ้ายตรงนี้ มันยังยิงมาอีกเหรอ มันจะตื้อเกินไปแล้วนะ เรียบร้อยตาย เฮลิคอปเตอร์ร่วง โอ้โหอย่างกับหนังแอคชั่น สุดยอดไปเลย ลาก่อนไอเฮลิคอปเตอร์นั่งโง่ เสียขอตัวเอารถเข้าอู่ก่อน หุ้ยข้างหน้ามีดักอยู่อีกหนึ่งคน ลาก่อนอุ้ยเกือบแล้ว ข้างหน้ายังมีอีกไหมมันส่งเฮลิคอปเตอร์คันใหม่มา สงสัยมันอยากจะร่วงอีกรอบ เสียไม่สนใจเสียขอตัว เอาละข้างหน้าต้องเลี้ยวขวา ลาก่อนไอ้พวกหน้าโง่ รถของมึงเป็นของกูแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า เรียบร้อย เฮ้ย เป็นภารกิจที่หมูซะจริงๆ เอาล่ะเราเอารถมาซ่อมกันสักหน่อยเปลี่ยนสีเปลี่ยนทะเบียนเปลี่ยนหมายเลขเครื่องให้เขาจำไม่ได้ ส่งออกไปขาย ให้กับลูกค้าคนสำคัญของเรา โอเคโดนไปพันหกยี่สิบค่าซ่อนซ่อมรถเดี๋ยวไม่ได้ซ่อน โอเค เราติดต่อลูกค้าแป๊บหนึ่งก่อนที่เราจะเอาไปขายเดี๋ยวมาดูซิว่าใครพอจะซื้อรถเราได้บ้างเราจะ export คันนี้ สามหมื่น ดีไหมไม่เอาเราเอา เจ็ดหมื่นห้าพัน เลย จัดไปจะได้รวยๆเอาเลขเครื่องออกเปลี่ยนป้ายทะเบียนอะไรก็ได้ เอาอันนี้ละกันเท่ดีต่อไปเปลี่ยนสีเป็นสี สีด้าน ให้เป็นสีแดงไปเลยโคตรเท่ สีเมทัลลิกไม่ต้อง อันนี้เป็นสีสปอยเลอร์ จัดไปสีแดงเหมือนกันเอาให้มันสวยๆต่อไปอัพเครื่อง Bodywork ใส่ bumper ซะหน่อยไหม อ่ามันจะต้องเปลี่ยนเดี๋ยวลูกค้าไม่พอใจ ต้องโดน ต่อไปใส่ hood สวยเท่เสียงแตรไม่ต้อง ไฟข้างหน้าขอสว่าง โอเค ใส่นีออนข้างหน้าเพื่อความสวยงาม Roll cage อ่าจริงๆไม่ต้องมีก็ได้ไม่สวยสปอยเลอร์ มีอยู่แบบเดียวหน้าเอ่อหน้าต่างขอแบบมืด โอเค เหลือแค่ยาง เอาดีไซน์นี้สวยแล้ว โอเค เปลี่ยนสียางซะหน่อย ออฟโรด สวยงาม เรียบร้อยเราแต่งรถเสร็จแล้วเหลือแค่เอาไปส่ง โอ้ลดราคาคันนี้ ห้าแสน ดอลลาร์เลยทีเดียวแต่เราจะได้ค่าคอมมิชชั่นอยู่ เจ็ดหมื่นหกพัน โอ้โหรถมันแรงเหลือเกิน ตอนที่เสียขับตอนแรกตอนที่รถยังไม่แต่งนี่ไม่ค่อยจะแรงเท่าไหร่แต่ตอนนี้ดูเหมือนมันจะแรงมาก อีกหกกิโลเมตรมีเวลาให้แค่สิบสี่นาที เสียต้องรีบไปเอ้ย อุ้ย เรียบร้อยรถเป็นรอยเลยนึกว่าจะหลบพ้นรถมันแรงโทษทีโดนไปพันหนึ่ง กระจกแตกนิดหน่อยไม่ใช่ปัญหาเดี๋ยวเสียเคลียร์เอง เฮ้ยชิบหาย โอเครถเสียยังปกติดี เมื่อกี้มันบินไปแป๊บหนึ่ง ตอนนี้เหลืออีกประมาณสี่กิโล อยู่อีกไม่ไกล เหลืออีกสองกิโลถนนแถวนี้มันค่อนข้างจะคดเคี้ยว เหมือนจะเป็นถนนที่จะให้เราพิสูจน์ว่ารถคันนี้มันดริฟต์ได้
ดริฟต์คืออะไรเหรอ
เสียว่ามันก็พอดริฟต์ได้นะเดี๋ยวเสียจะดริฟต์โชว์ให้ดู เป็นไงดริฟต์เข้าพงหญ้าไม่มีใครทำได้ง่ายๆ หมุนโชว์ไปทีหนึ่ง โอ้โห มันไม่ใช่การขับพลาดแต่เสียตั้งใจให้มันเป็นแบบนี้ เอาละข้างหน้าเป็นโค้งหักศอกเดี๋ยวเสียจะโชว์ดริฟต์ เป็นไงโอ้โหสุดยอดไปเอ้ย มึงดริฟต์สวยกว่ากูได้ไงวะฮะ มึงดริฟต์สวยกว่ากูเหรอเป็นแค่รถบ้านๆแท้ๆ เอาล่ะเล็กแปดร้อยเมตรลูกค้ารอรถเราอยู่ ต้องคอยขอโทษลูกค้าอีกที่เราทำกระจกเขาแตก เนื่องจากว่าเราขับไม่ดีเอ้ย เราขับไม่ดีเอง โทษใครไม่ได้ แต่มันจะใกล้ถึงแล้วนะ ไอ้รถคันหน้ามันขับช้าจริงๆขับเร็วๆหน่อยได้ไหมพี่ชาย โอเค ถึงที่หมายแล้ว เอารถมาส่งแล้วครับคุณลูกค้า ขอบคุณที่อุดหนุนอย่าลืมใช้บริการรอบหน้าสวัสดี ภารกิจเสร็จสิ้นได้เงินมาง่ายๆ เจ็ดหมื่นสี่พัน ดอลลาร์ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เดี๋ยวรอบหน้า เสียจะมาทำภารกิจกับเชอรี่แล้วเจอกันสวัสดีโอ้โอเ มียน้อยโทรมาพอดี
Well done out there. The money's in the bank.
Yeah.